รุปเรื่องการคำนวณค่าเสื่อมราคาครับ เคยสงสัยไหมครับว่าของใหญ่ๆ แพงๆ ที่บริษัทซื้อมาเนี่ย พอใช้ไปเรื่อยๆ มูลค่ามันลดลง แล้วเขาจัดการกันยังไง นี่แหละครับ คือเรื่องของค่าเสื่อมราคา มันสำคัญมากนะ เพราะมันคือการเอาต้นทุนของสินทรัพย์ มาเฉลี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละปีทำให้เรารู้กำไรที่แท้จริงของธุรกิจ เอาล่ะประเด็นแรกเลย วิธีที่ง่ายและนิยมที่สุดก็คือ วิธีเส้นตรงครับ หลักการมันง่ายมากเลยนะ ก็คือการเฉลี่ยค่าใช้จ่ายให้เท่ากันทุกปี สูตรก็คือ เอาราคาทุน ลบด้วยราคาซาก แล้วก็หารด้วยอายุการใช้งาน อย่างเช่น เราซื้อเครื่องจักรมา ห้าแสน บาท กะว่าพอหมดสภาพจะขายเป็นซากได้ ห้าหมื่น บาท แล้วจะใช้มันสัก ห้า ปีก็จะเป็น ห้าแสน ลบ ห้าหมื่น แล้วหารด้วย ห้า ใช่แล้วครับ ก็จะเท่ากับ เก้าหมื่น บาทต่อปี ประเด็นที่ สอง พอได้ตัวเลข เก้าหมื่น บาทมาแล้ว เราต้องเอาไปลงบัญชีให้ถูกที่ด้วยนะครับ ณ วันสิ้นปีเราจะบันทึก สอง ที่พร้อมกันเลย หนึ่ง คือเดบิตค่าเสื่อมราคา เก้าหมื่น บาท อันนี้จะไปโผล่เป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนครับ และ สอง คือเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอีก เก้าหมื่น บาท ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไปหักออกจากมูลค่าเครื่องจักรในงบแสดงฐานะการเงิน สรุปง่ายๆเลยก็คือ วิธีเส้นตรงเนี่ยมันคือการซอยต้นทุนสินทรัพย์ก้อนใหญ่ ให้กลายเป็นค่าใช้จ่ายรายปีที่เท่าๆกันนั่นเองครับ